ตอบแชทไม่ทัน ต้องคอยสลับแอปไปมา แชทตกหล่น ปัญหาที่เจ้าของธุรกิจออนไลน์ต้องเจอทุกวัน อาจทำให้ลูกค้าหาย ยอดขายหลุดไปโดยไม่รู้ตัว แต่จะดีกว่าไหม ถ้าคุณสามารถรวมแชททุกแชทไว้ในที่เดียวกัน และมีระบบช่วยตอบลูกค้าอัตโนมัติแทนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังเพิ่มยอดขายให้คุณได้อีกด้วย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เมื่อคุณได้ใช้ระบบรวมแชทและแชทบอท มาเริ่มกันที่ระบบรวมแชทนะคะ ซึ่งก็จะเป็นระบบที่รวมแชทจากทุกช่องทางไว้ในที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ เพื่อให้พูดคุยกับลูกค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น ลดความสับสน ช่วยให้ทีมงานทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น และไม่พลาดโอกาสในการปิดการขายค่ะ แต่ปัญหาต่อมาก็คือแอดมินคนเดียวไม่สามารถรับแชทลูกค้าจำนวนมากพร้อมๆกันได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะตอนนี้มีระบบแชทบอทเข้ามาช่วยค่ะ เป็นระบบอัตโนมัติที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยตอบคำถามลูกค้าได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเบื้องต้นหรือข้อมูลทั่วไป เช่น สอบถามเวลาทำการของร้าน สอบถามข้อมูลสินค้าหรือโปรโมชั่นต่างๆ รับออเดอร์จนถึงการปิดการขาย และใช้งานเพื่อเช็คสถานะคำสั่งซื้อก็ได้เช่นกันค่ะ แถมระบบแชทบอทก็ยังสามารถทำงานตอบแชทลูกค้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มาถึงคำถามสำคัญกันนะคะ ว่าระบบเหล่านี้จะเพิ่มยอดขายให้ได้จริงหรอ ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วยเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณได้แน่นอนค่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาดูประโยชน์ของระบบรวมแชทและแชทบอทกันค่ะหนึ่งเลยนะคะ ทำให้คุณตอบแชทได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ลูกค้าไม่ต้องรอนาน ถ้าเจอสินค้าที่ถูกใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องรอแอดมินตอบแชทให้เสียเวลา ทำให้ลูกค้ามีประสบการณ์ซื้อที่ดียิ่งขึ้น และยังเพิ่มโอกาสให้ลูกค้ากลับมาซื้อคุณซ้ำได้อีกด้วย และระบบรวมแชทนั้นจะทำให้แชทของลูกค้าทุกคนรวมอยู่ในที่เดียว ไม่ต้องสลับแอปไปมา และลดปัญหาของแชทตกหล่นได้อีกด้วยค่ะ แถมการใช้แชทบอทเข้ามาช่วยทำให้คำถามของลูกค้าได้รับคำตอบทันที ทำให้ลดภาระของทีมขายลงได้อีกด้วยค่ะ แชทบอทนั้นยังสามารถแจ้งโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดเพื่อกระตุ้นการซื้อให้กับลูกค้าได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ และสามารถเก็บข้อมูลของลูกค้า รายงาน และวิเคราะห์เพื่อเสนอโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้ตรงกลุ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจที่ใช้ระบบรวมแชทและแชทบอทกันค่ะ ธุรกิจที่นำมายกตัวอย่างจะเป็นธุรกิจที่ขายเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์นะคะ โดยธุรกิจนี้ได้มีการใช้แชทบอทเข้ามาช่วยในบริการด้านการขาย เช่น แนะนำสินค้า การช็อปสินค้าผ่านแชท ติดตามคำสั่งซื้อ สอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ทำให้ลูกค้าสะดวกในการสั่งซื้อสินค้ายิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีธุรกิจประเภทอาหาร Delivery ที่ใช้แชทบอทในการรับออเดอร์ เพื่อให้ลูกค้าสั่งอาหารได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ หรือจะเป็นธุรกิจประเภทโรงแรมและการท่องเที่ยวต่างๆ ที่แชทบอทช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับแพ็กเกจ การจองห้องพัก รวมไปถึงการให้คำแนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าธุรกิจทุกประเภทนั้นสามารถใช้แชทบอทเข้ามาช่วยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ ร้านอาหาร หรือว่าธุรกิจบริการก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ระบบรวมแชทกับแชทบอทถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างมากสำหรับธุรกิจในยุคนี้เลยค่ะ เพราะจะช่วยให้คุณสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการปิดการขาย และยังเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณได้อีกด้วยค่ะ ถ้าหากคุณสนใจระบบรวมแชทหรือแชทบอทสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ Chatcone หรือแอด Line แอท Chatcone เพื่อปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะ แถมเรายังมีให้ทดลองใช้งานฟรีอีก สิบสี่ วันด้วยค่ะ และ อี พี หน้าเรามาดูกันนะคะว่าฟีเจอร์ของ Chatcone มีอะไรบ้าง รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ